โชคดีแทพพี่น้องเ้ยพนะเฮต้าบุดเซออันนี้นะคพณน่ะเป็นปุ้มจนไปฮอตพุ่นพ่นเป็นแพรจนไปฮอตพุ่นเลยนะป้าดนี่มีแ่องานเนาะอือสดสยดนนี่ขันนี้มีดนี่เอาขางห้าขงโค้เลยอือหักเอางอนขัดนะ เก็บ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 ัลโหลสบายดีพี่น้องสบายดีกันตอนสวยๆเด้อสบายดีพี่น้องเ <พา S 1> ม,น,น,ม,มนี่แมนได้ยินเพื่อนว่าเนาะพี่น้องว่าเฮตตาบ์นี้ออกไล่หลยเบื้องไผ่ก็ได้หลายแท่ไลายว่าเห่ากับน้องอยูมาซอกได้เครื่องมือละอยังบ่ได้เฮตตาบจากดอกปัดน,นีเนาะพี่น้องจังใดก็เป็นกําลังใจให้พวกเห่าเด้อเดอนาะมือนี้ว่าสิได้เฮตตาบเนาะพี่นอ้องเบื้องเข่าบัดเข้าไปซอกนะ ได้หลายหลายวาเนาะอยู่เนาะบ่ทําบ่เสาแล้วติว่าเปเหงือบ่ร้อนพี่น้องบัดเฮาบ่เสาเปเหงือเปแห้งเป็นกําลังใจให้เด้อเนาะบัดเข้าไปหน้าออกแต่เือนยะยางออกประตูเือนก็ได้ลบัดเฮานะบักไกบ่ได้จมือไอันคือบมือนั้นเฮาไปเนาะให้ไกให้ไก่บ่ซาได้อยู่เกือเกือเือนั่นโอ้ย้พี่น้องเอ้ย คือไม่กินข่าวเลยเนาะปีนี้เนาะปีกไก่ยังพอได้กินอยู่เนาะปีนี้เบิ้งข้าวได้เฮต้าลายแท้ลายว่าไปบ่อนดได้ก็ออกคือสุดแล้วนี่ฝนตกจะว่าเป็นทิศปลายเพื่อเสว่าเขาไปซอกแล้วเน่ามืดเนาะน้องอยู่เนาะ่นพี่น้องเขาขี่รถมาเนาะเขามาเจออันนี้พี่น้องดีใจเฮ้ยพี่น้อง้าพี่น้องด่วเลยอุี่ไปทางพี่แน่เนาะนี่ ไป้าเหตุตาพี่ป้าพี่น้องอีทางพี่ได้นี่นี่เก็บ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 อยู่เก็บเออป้าเออสีหนาวเลยดินี่น่ะเยียบเกียบเว้ยโอ้โหกระทะมันเยียบแล้เยียบเอาละนี่เนาะพี่น้องมีกระปุกไดเอามามีจุกไดเอามาเนาะมีกระเมือเมื่อดูไหมคิดว่าสีด้เอ้ยโอ้เกลีบหนาวเลยนี่เนาะไม่ทางคิดว่าสีด้ผัดไรว่าเสียดายหักมันดิเนาะในแต่การ หากวันกัอันนั้นได้มีสรรพคุณไรได้อู้นอเสดายเนาะการ่็ด้นกันก็เาคอจะมีเยอะอู้เียไปมันกำลังสินาวเกือบนาวแล้ว โอ้ยซอ่ไปจีมมาไหมดึงแล้วกันแล้วดิมันมันบานแล้วไอจูมันจึงจีมเหลโอ้ยสิฮะนีแต่มาเห็นกันเนาะฮาจะสันคือนาวปะเลยฟุนะมีคนดีแล้วยังมีคนสวยเนาะคือมดแต้มมดสน้อยมดสน้อยกับประกายพี่เนาะมดสน้อยกัดนี่โอ้ยไอ้กัน เห็นหัวดาวจิตดาวเหรจู่มันกำลังจูมเอ้ยเออมันกำลังสีน่าบางอันว่าบวนจุบพี่น้องเอ้ยโอ้โอเจียวเติ่นพี่นาะแกงแกงกะซื้อน้ํากระไหลแกงกะซื้อน้ํากระไาลเจียวกะเอาเพชรเซอร์ไร่เนาะโผล่ยู่พี่น้องพอแลพี่น้องได้กินไงได้กินน้ําเพิ่นครั้งที่สองเนาะได้เขาได้กินจนเบื่อมาได้กินห้าก็กินครั้งที่สอง โอ้ยจิบกำลังเพลินๆพี่น้องมืดก่อน <laughs> โอ้ยแขนกระหอแขนยัังยัยังบูมาตี้เลยไหนบ่บ้าแล้วเห็นบ่บ่เ<อ>สาะจษสิลมสิตายบทสุดท,ท้ายแล้วมาได้ยุกเกอร์นั่นก็คือนั่นก็คือยุคครงของเฮานั่นเองนะทุกคนพอเจ้าจบดีกว่านาะ อืมกายเปลนผู้พอเจวจะดีเด้อพู้นะกายพอเจวไหมแก็งซ้ำอีเมะแต่เมื่อวานนี้นะเนาะแก็งกะเออเออสูตรน้ำเออฮอนก็แค่นั้นคือสีออกอ่ะไปไปรออีกปะบันนี้นะพี่น้องหลังจากที่เฮาพากันไปเสาะเห็ดปวกมาเนาะเฮาก็ว่าสิพากันมาซ้อนเอากระปูที่ทุกคนเคยเห็นคลิปน้องแฟสแต่ละปีเนาะมาซ้อนเอากระปูอยู่บนนี้เนาะ ตัวปี้นี่มันบ่มีแล้วพี่น้องโอ้ยได้อยู่บ่ได้มีไดเออก็ได้อยู่อยูบ่มีบ่แม่ว่าอ้าวีแล้วคือบ่ได้เบิ่งแล้วพอเฮ็ดอือๆมันตายจะมาฮดถ้าก็มาฮดได้บ่เฮ็ดได้นอยนึงฟูแล้วว่าเตียทุ่งฟแล้วนอยนึงแจมสิเสื้อความเพ่ ตอนนี้เขาก็ออกมาจากหัวไอ้นั่นแล้วเนาะทุกคนก็คือตอนเลขค่นนี่ที่กระปูน่ะอ่อตัวห้อยเนาะคิดว่ากระปูได้ปะได้ดืสองตัวนี้ดูสิเดี๋ยวตัวกระปูเออเออตัวยืนเตืบเติบเนาะอืม หลังจากที่เฮาเข้าไปซ้อนอยู่พุ่นเนาะทุกคนบ่มีเนาะเฮาก็เลยว่าพากันมาซ้อนแยกออกมานอนแน่ปีนี้นต้อง,องอยากเพราะว่าเพิ่นเฮตนาเสร็จแล้วติกะสิก้อนแต่ละปีแม่นเพิ่บนบ่เฮ็ตนาใส่แต่ละปีเพิ่นบ่เฮ็ตนาใส่ปีนี้เพิ่นเฮ็ตนาใส่โตไหรโบ่ได้จะโตแม่บ่บได้โตเดี่ยวเด้กเอาได้เพอโตคุณได้เพิ่นว่า โอเคละส้อ่อืมได้ก็ซีซั่มประมาณนี้เนาะอันนี้ปูหนาบ้านเหรอเนาะพี่น้องกะ,ะโบ,ะะโบเลยตัวใหญ่เนาะตัวซสมิีกเลยเนาะแล้วบึ้งกระปูนี่แม่บอมซ้อนลงแล้วกระปูบางทีมันลอยขึ้นมาหนำน้ำไหล่โทษน้นำไหล่เหยื่อเล็บเล็บก่อนเล็บแบบเลยจับตัวสเนาะนี่กนับเบิังเยอะ ไอตัวทเนียาังไงเอาปอ่วมันสิใหญ่นำาเทียงปะอืทราบี่จรจมากก็นอาขันไอ้สี่จูสวเดีพี่น้องอีกกระปูนะทีอยู่แบบนี้เดกพี่น้องกระปูนะโอ้ยโอ้ยโออยเออเออเออนี่นี่เนาะ มันชิยู่นาำห้องแบบนี้เนาะหนึ่งอันหงกับปูบอกโอบกกาจกเข้าไปนีกระพูกัดได้อยู่วะได้บักแก่ายพูดว่าพูดนะได้จักตัวแม่ โอ้ไดไล่อยู i I ่เนาะออโอ้ฮะกลายสดเดร่ล้ไม่ไหวเด็กมูบักไงเยอะอเด็เนี่เด็กเงอ่ะคู่คปูจกบ่อ๊จบเลยแ่นเลนออกมาออกมาเลยเป็นต้องการเธอ มันยูลเล็กเด้อหูกระปูนะปฏิวัตยุลตื้นเออได้นี่เนาะเออแคงกระปูดึกทิ้ไม่ดึก เอเอามาบึ้งดูอุดแอดว่าเนาะปีนี้เนาะปีนจนว่าเนายเนาะปีจนว่าเอาไปขข่ปีนี่เราบุฟอกินเออนี่ชุดกระซเนี่อือุใน้เราเนาได้อยู่ดีอือแคบากนล่ะดธอดเดิน่องตัวปะาเข็นเสื้อขาะ เอามาพี่แม่บูเฮิงดีเชนชันดีดูดูดีกำลังตัวน้อยเนาะอุ๊ยตัวน้อยให้มันเยอะเถอะนี้อโหลังจากที่เราอาลูกเตะกัดมาซอนมาเนาะหก็พากันมานี่ เนี่ยน้องบอกบอกให้น้องยูว,ว่าท่ายไหมน้องยู้ท่ายไหมน้องยูกะเอะใจว่าเป็นอย่างท้ายเ็ิอย่างเป็นอย่างออกง่อยใช่ปะเป็นอย่างเอา้ะโอ้เฮ้ยตาบ,บ้ากำลังจูดิป้าค่กเนาะมีเนาะคือออกน้อยใช่ปผมจ๊ะย้ายามันเลือก,กเอาอยู่ในแถวนี้เข้าไปอย่างนี้นะโอ้ดิดูว่ามันตั้งออกคนนี้ว่ะอาจจะหายออกไปเรียๆบางทีเนา่แหละ อันนี้ขนาดทะเลี่ยวบันยังได้อันนี้อยู่บนอันข้างเค่ะทะเลี้ยวกังดีเนาะย่างเลาะไปซิบเธอสาวเธอได้บนนี่นะอืม,อมบอมมาเพ็ทุกคนเอาหเห็นเฮ็ดแล้วทุกคนตอนนี้น้องอยูเข้ามาจอมโผลเนาะเฮ้ยอยู่พี่หน้าแท้ต้นมะม่วงส่วนใหญ่พี่หน้า น้องบ้าหูว่าสิออกหลายบ่ทุกคนห้องน้องบอมมาไว้ก่อนพาะว่าน้องยู่เห็นอ่านตอนแรกคันเห็นสีหาดอกนี้อ้ยออกอยู่เด้อพี่น้องพาพี่น้องโชคดีแทพพี่น้องเฮ้ยพูน่ะพูน่ะพี่น้าพี่น้องเป็นเพนเลยนะผุดดูนี่นะพี่พี่พี่อ๋อพี่น้องเป็นเพนเลยพุดพุดเข้ามาพี่น้าเข้ามาพี่น้าพี่น้า อ๋ออันนี้นะเป็นเพลนเลยบอมบอมเอทงมาอยู่อะบอมตัวนี้น้องบอมเข้ามาละยังเห็นว่าเฮตาบเม่นมืดเลยอันนี้นะพี่น้องเฮตาบมืดเลออันนี้นะคุณน่ะเอาเป็นปุ้มจนไปฮอตพุ่นพุ่นเป็นแพลจนไปฮอตพุ่นเลยคุณน้าอย่าเอาหินมาให้มาเป็นเกินเก็บเก็บเก็บ นะอยู่มดเมื่อกี้เขาเอาก็ยังเอาหมดเลยนะยิงวะยิยงไล่วะฮะยิงไล่วะมิดไปด้วยแบบนีน้มานยูพี่เนาะมานยูมานมานมึนน,ะน,น,น่ะรึกย่างเถือเนาะ วาซิบมาแล้วก็นี่นะเห็นบอบอตอนน้องยูมาเมื่อกี้น้องยูบึงนะมันมีต้นงอกงวงนั้นโอ้ผอม่าเลยมันตืบเฮงพดเพราะว่าขาเจ้าทีมกินยืงอสูแล้วาป็นตญานนะมาผู้เดียวค่ะนะแล้วมาแล้วอ้าเห็นอย่างคือขาวๆอยู่นั้นระยงมาบึงป้อพี่น้องดีแต่ว่าได้มาข้าว,วจวดอยู่เลยตาตาอันนี้มือันเก็บพิตาแต่ว่าตานี้เลี้ยวบึงบนอื่น้องพี่น้อง เก็บเก็บเก็บพี่น้องมาเก็บซื้อกันเด้อพี่น้องเอ้ยมือนี้นะมาเก็บให้ตทับซื้อกันเด้อพุ่นนะมานักพี่น้องฮัตตี้แต่ว่ามาโดนลมบ่มเนาะบ่มมาโอ้หนาวเหมือนเนาะสิได้เลยสิได้ยแต่ว่ามามาซาเกินไปขนาดจอนี้ก็ยังมาซาละยุงก็หลายป่านตัวเพิ่งพี่น้องเอ้ยหลายตัวเพิ่งอีกเบื้องบึ้งเบืองบืงอยู่หยิบเก็บเนาะ เอาสุดเลยเนาะนี่เอาเอาอันนี้เอาอันนี้ดอกจุมน,น,นะนะอ้พี่น้องคุณอนะความบาันไดเอ้ยครั้งแรกครั้งแรกของปีเน้องพิชเ็บเพชรตาเป็นเพลินแบบนี้เนาะไปแต่ละบดเดี๋ยวได้ชิปดอกยั <c oughs> ยกลุ่นนะอุ้ยดอกจุ่นยักลุน่นโอ้ยยุงนะปานตตุเพิ่งแย่เข้ามาแล้วเห็นอยู่นี่ เอาอยู่นี่เลยอืมเอาอยู่นี่เลยไม่งม้นก็ปิดกันเลยบ่นเลยงาเข้ามาโอ้โหมนันมีปะงาเข้ามาแล้วขึ้นตะโดกเดียวนะโดกับต้นอ,อ,อีกนะแล้วม,า,มาเคยมาใช่ไหมอือม่เคยมาบโบได้คิดยักมาเลยพี่น้องรู้สึกว่าจิตใจสำนึกรู้สึกว่าซิกเซนมันมันแห้งเนาะใจสั่งให้มา <c oughs> การเอาไปลดเนี่ยอ้าบุงคุณตั้นยูนะตั้นยูว่าเป็นกลุ่มพี่พี่น้องได้หลายอยู่เด้อคุณฮะโคกินเล้วหลังจากที่เห่าไปสาะเห็ดเมื่อกี้นุกแล้วน้องยูเห็ดเนาะแล้วน้องบอมกระห้องน้องยูแถวบางพี่บางพี่น้องยูกระห้องไปพูดไปอวนอยู่น้องบอมไปยังมียูนอหังเห่าสาะเมื่อกี้น่ะ นี่แต่ว่าเขาเงี้ยกันไปแล้วน้องยู่ฮันไปพูนกอนเป็นวะสทีเลยเอเอเป็นปุ่มยูนี่เลยเนาะพี่ยูนี่เอืออยนี่เพี่นอพี่นองปุมอยู่กันแบบนี้ปุ่มกันอยู่เว้นปุ่มยู่กันเดี๋ยวเอาที่นอกคือออกห้างๆากันที่นอนี่เห็นปะจะอ๋ออันนี้พรมปีนี่พี่นอกพี่นุกพูนโฉกไปโฉกมาไป เหลาอ่ะดูดข้าวซอยดีก็ได้หลายไอข้าวซอยกูดีแล้วม่ได้นายเอาอันนั้นมาตีมอ่ะเนาะยอันะออกมดเนาะการยาวอยู่ได้ขัาวเอาเลยมาจิ้มดีๆนะอุ้ยเคียนอ่ะเนาะขัาวขนาดพี่น้องคนน่ะปิดเปิดนี่ ตาสะอ่อนเลยอุ้ยบึงหนองบ่มเขียหายกว่าอีหยังเลยเขียน่ะเห็นเห็นเป็นดอกจูนบ่มีเนาะให้เขียล่ะตอนแรกเฮาว่าเฮาเอาล่ะสุดท้ายยังยังอยู่พี่น้องนะมันกําลังจูนบ่ีเนาะอือเนาะอืออืออยู่งได้อยู่เด้อือ ไปเนาะคุณนะโด่งน้ำอ่ะปัดอันนี้นะเป็นจุ่มกันอยู่แบบนี้เลยคุณนะเป็นตาสะอ่อนได้ดอกจุ่มแบบนี้นะหักเอางวนขักนะตามแก็บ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 ฮักเอาละสิายไปไเอามีดมาเนาะมีบ่ยังมีอยู่บ่เงียบโป้งไหม พี่น้องน้องยูก็มดละน้องบอกว่าหลอกพี่บึงดีๆกูแม่พี่น้องุูน่ะดูป้าปะไปหมืนบานมาอื่นเนาะคักเนาะเข้ามาเอาก่อนมีดดิบุ่มมีดเนาะสะโอนดิคอยจิ้มคอยจิ้มเนาะปะทำมันบานมาอื่นเข้ามาเอาก่อนพี่น้องเราเห็นเตยอยู่นี่นะเห็นบ่พี่น้องเห็นมีดมีอยบอม่งเด้อพี่น้องป้าเนี่ยมีแต่ท้องงามเนาะอื โอ้สีดาดูหนุ่มมีดขันมีมีดนี่เอาอหางห้าขันโคนเลยเนาะโอ้ยตัวหุ่มกระดาปานตัวเพิง่งโอ้ยหักแค่เอาหักมันได้อย่าเอาจะถึกมาหลังตัวหนักอาะโอ้ยหิวบอลลอนพี่น้องเอ้ยมาฮ,ฮิวสวยเด้มาหอดเหมือนละนี่หูวเสี้ยวก็หาว่าให้ตั้งดิจะว่ามันเดือให้ตั้งแนวดีเอาอย่างวเสี้ย ว่แม่นำพากันทุ่ตทุยุงกัดจะสิตาอยู่พากันจดจีไฮเดือบึงเดือบึงเดือบพี่มาพี่มาพี่จะเสื้อบอห้ตามโอมูลหมนละอู้เบิงคนนั่นแหละคุณโอ้เลยเอ๊งก็ได้ยุ่สเดือบ ได้ยื้ส่วนยางพลาหาันยูอันอันนั้นเฮาบ๊อบบอกเนาะว่าได้ยื้อใสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามพี่น้องได้ยื้อสำนีเตากระปูวเด้ได้ได้โดองได้บอสซ์ลิงไม่ดกอยู่ครั้งแรกที่ได้เฮต้าบลายปนันี้เนาะ แลขของปีนี้สุดแล้วี่ชื่อกับระเบิดเออชุดนี้ชุดนี้อันเขาแก้แค้นคืนเดินสุดีนะอุ้กอดภัายให้ชุดนี้เ่ไจะไปซอกเฮต้าบนะไปซอกปูไปซอกปูแลไดุ้ดเร่องตังอกตังเกี่ยวไปซอกเฮตาบจะเซาไปซอกเฮตาบแล้วได้ตัวปูเอ้ยบมันไปซอกตัวปูแลได้เฮตาบไปซอกเฮตาบมาได้อันระเบิด ดอกอยู่มันได้อยู่อันนหมดยังพวงจ้เฮาพี่เบิ่งมื้ออื่นนี่ต้องเอาอีกแหละบบอนของเฮานีดอกเอสุเอละ4-5ดอกเออปูของเฮาก็ได้อยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องอ่เบิ่ง่นี่ทา่เนาะได้หลายอยู่ปูของเฮาทา่ พี่น้องมื้อนี้ได้อยู่พออยู่พอกินแล้วพี่น้องบ้านเฮ้า,า,มามันก็สาวบ้านเฮานี่ล่ะสิก็สามเม่รู้ม่านม่านยู่ยยยยยยใใพี่น้องบ่ได้อันนึงเขาก็ได้อันหนึ่งเนาะดีอกดีใจแหงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พาพี่น้องไปโชคม่านน้ากันเนาะคักแหงพี่น้อง อีกสุดนาอันนี้มันเห็ดพวกดอกดำเลยเนาะมันยังสิออกเห็ดพวกดอกอ่ะง่ายอันอีกเบิ่งเอาเอาดอกจุ่ม้เพิ่นเบิ่งดูดิมันจะออกประมาณนี้นะทุกคนมันคล้ายๆคือขี้ดินเลยเนาะนี่เกือบเห็นซันเบื่อดีๆถ้าบานเบืงองอยูุเยียบแท้เยียบว่าแม่อันดอกจุ่มนะมันให้เฮามันว่าอันไปเมื่อเมื่อเมื่อตัวยงกัดสิตายแล้วมันมาสิแหละเฮเราไปพี่เบิ่งป่าจนสรวดอยู่เลยเนาะเป็นตะสะอนขนาดอันเบิ่งเขาพี่เบิ่งอันน้ำซุ่มอันนั้น โอเคเนาะพี่น้องเรากะซิบอ่าได้มานี่ก็ได้ขถกเก่งในโพดเกล่หลายเติบเนาะไอจูมเรากะจิเก็บฝากให้พี่สาวเนาะมนเก็บคลิปนี้หักาชิลาพี่น้องไปก่อนเด้อขอบใจพี่น้องเด้อที่ักเข้ามาบึ้งคลิปนี้ของเป็นกำลังใจให้พวกเราอ่าได้ดีขนาดเนาะพี่น้องเป็นกำลังใจให้เราได้ฮิตพวกตั้งแต่ต้นจนจบเลยพี่น้องได้เฮได้ว่ามือนี้นะโอเคน้อหลาบไปก่อนเด้อบ๊ายบายบบ๊าายยแม่บ่ได้จักดอกรอน